ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วซีโอโนคนดีคนเดิมจาก Multi-X นะครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบเจ้าตัว manual นะครับผมตัวนี้รุ่น บี เอฟ สามสิบ นะครับผมตัวนี้กับตัวไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมเราจะเปรียบเทียบกันให้ชัดเจนไปเลย ตัวนี้รุ่นนี้รุ่น สอง ตันนะครับผม ซี บี ดี ยี่สิบ เจ นะครับผม ซี บี ดี ยี่สิบ เจ แอล ไอ ขีด เอส แอล ไอ หมายถึงแบตลิเธียมนะครับผมเปรียบเทียบกับเจ้าตัว บี เอฟ สามสิบ นะครับผม manual เรื่องสเปคก่อน สเปคก็คือตัวเนี้ยจะรับน้ำหนักได้ถึง สาม ตัน ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้ถึงแค่ สอง ตันเท่านั้นนะฮะอ่าข้อแตกต่างมันอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เน้นๆก็เลยคือเรื่องราคา ตัวนี้ราคาจะต่ำหมื่น ตัวนี้ราคาเกือบ สามหมื่น สามหมื่น ต้นๆนะครับผมผมไม่แน่ใจแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะ ลูกค้าต้องติดตามนะฮะข้อแตกต่างข้อต่อไปคือตัวนี้ คุณแข็งแรงไหมครับ ถ้าคุณแข็งแรงนะครับผมหรือ budget จำกัด คุณต้องใช้ตัวพวกนี้ <laughs> ลากเข้าไป อ่ะยกเข้าไปปึ๊บปึ๊บใช้มือเข้าไป ออกกำลังกายนะครับผมเราจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม แต่ ถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจนะครับผม หรือ ลูกน้องต้องใช้เยอะหรือเป็นพนักงานผู้หญิงนะครับผม ใช้ตัวนี้ก็จะคุ้มค่ากว่านะครับผมเห็นไหม ไปเลยไปเลยเห็นไหม โอ้โห อ่าหรือว่าตัวข้างหลังผม โชว์ให้หมด นี่ สบายสบายมือเดียว จับลงมา สี่สิบห้า องศากดขึ้นกดลง เพราะว่าเซ็นเซอร์ก็ทำงานนะครับผม แค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็บริษัทผมนะครับผมอยู่ริมถนนบางนาตราดกมสิบแปดเลยนะครับ เรามีมาตรฐาน ไอ โซ นะครับผมมีเอกสารลูกค้าให้ดูนะครับผมมีบริษัทเป็นตัวเป็นตนนะครับผมขายแล้วไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็มีทีมงานซ่อมนะครับผมและตัวผมเองก็ออกหน้าอย่างนี้เลยนะครับ คือยังไงอ่ะคือถ้าผมทำไม่ดี ลูกค้าเห็นหน้าผมเขาก็ด่าผมใช่ไหมผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะต้องทำได้นะครับ จะไม่อิดออดนะครับผมเวลามีปัญหามีอะไรนะครับ มีทีมงาน after sale service โดยเฉพาะนะครับผมไม่เอาเซลล์มาปนรวมกับ service นะครับผม เพราะว่าเวลางานซ่อมลูกค้าก็ต้องได้งานไว ต้องมีทีมที่ช่วยดูแลเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาปนๆกันแล้วก็ซ่อมไม่เสร็จ อ่า อะไรไม่มีซ่อมไม่เสร็จของต้องรอนะครับผม อย่างนั้นเราไม่เอา เปรียบเทียบ manual กับไฟฟ้ารถลากพาเลทเรียบร้อยแล้ว ยังไงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ